เสียแล้วพี่ ถึงเจ้าสิพักอากตามสามแล้วพอดี แต่ความอักพักอายมีตะนองคือบักเป็นดินมุน
ใช่ใช่ ไม่เลย
เมาเมา นี่ละพอดี
แม่
หยอกกันทั้งทีละ นี่ละพอดีเอ้ย ไอ้นี่มักน้องลาย กราบขอบคุณทั้งเดือดนอนนอนอยู่กับเมียงสีนี่ มือนี่นั่นญาติพี่น้องในสามกองเอากองหัวมือสารทุกทำทาน ทำทานมาป่วยกุศลไว้